นี่นะคะทุกคนเป็นกระเทียมที่ไอรีนแยกไว้ที่จะเอามาทำการดองในวันพรุ่งนี้นะคะ ไอรีนก็ทำการแกะเปลือกนะคะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็เอามาผึ่งลมให้มันแห้งก่อนค่ะ จริงๆแล้วนะคะ ต้องเอาผึ่งแดดด้วยก็จะดีนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่มีแดดแล้วนะทุกคน มืดค่ำแล้ว ก็ใช้วิธีการผึ่งลมแล้วกันค่ะ ไอรีนก็จะวางไว้ตรงระเบียงหน้าบ้าน ตรงนี้นะคะทุกคน พรุ่งนี้เรามาดูกันค่ะว่าไอรีนจะมีวิธีการดองกระเทียมแบบโบราณสูตรของไอรีนยังไงนะคะ สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้ไอรีนจะพามาดองกระเทียมสูตรโบราณกันนะคะ อย่างแรกเลยเราต้องมาต้มน้ำก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะทำน้ำเชื่อมนะคะ เคี่ยวนะคะ เคี่ยวน้ำเชื่อมนะคะ ที่จะเอาไปดองกระเทียมนะคะ ใส่เกลือลงไป2ช้อนค่ะทุกคน แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไป4ช้อนนะคะ ไอรีนจะเน้นหวานนิดนึงนะคะ จะไม่เน้นเค็มมาก แล้วเราก็คนนะคะให้มันเข้ากันค่ะ เสร็จแล้วไอรีนมีสูตรเด็ดนะคะ ที่แม่ไอรีนสอนไว้ค่ะ นั่นก็คือไอรีนจะเติมน้ำผึ้งลงไปค่ะ1ช้อนใหญ่เลยนะคะทุกคน 1ทัพพีนะคะ เพื่อเพิ่มความอร่อยของกระเทียมดอง แล้วก็เพิ่มความหอมน้ำผึ้งของกระเทียมดองเรานั่นเองค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักนะคะ ให้ทุกสิ่งอย่างมันเข้าที่นะคะ แล้วเราก็จะมาปิดไฟนะคะ ชิมก่อนเลยค่ะ ว่ามีรสเค็มรสหวานพอดีไหมนะคะ โอเคใช้ได้เลยค่ะ ต่อไปไอรินก็จะพักทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะคะ และไอรินก็จะปิดไฟนะคะ แล้วก็รอให้น้ำเชื่อมของเราเนี่ยมันเย็นก่อนนะคะทุกคน แล้วเราถึงจะเอาไปดองกระเทียมกันค่ะ ตอนนี้น้ำเชื่อมของเราก็เย็นได้ที่แล้วนะคะทุกคน เรามาดองกระเทียมกันเลยค่ะ เทกระเทียมลงไปในภาชนะที่เราจะทำการดองกระเทียมนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เทน้ำเชื่อมลงไปให้ท่วมนะคะ ให้ท่วมพอดีกับกระเทียมนะคะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาปิดฝาให้สนิทค่ะ แล้วเก็บกระเทียมนะคะ เก็บภาชนะที่ใส่กระเทียมนี้นะคะ ทิ้งไว้ประมาณ1อาทิตย์แล้วมาสังเกตกันค่ะว่ากระเทียมได้ที่หรือยัง ถ้ากระเทียมมีสีเหลืองนะคะ สวยงามแล้วก็แสดงว่าทานได้แล้วค่ะ เพื่อนๆจะต้องชิมดูด้วยนะคะ แล้วก็หมั่นมาเช็คด้วยนะคะใครที่ชอบคลิปนี้ของไอรีนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ไอรีนด้วยนะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามเพจคนไทยในอินเดีย และช่อง YouTube คนไทยในอินเดีย by สไปแคชเมียร์ค่ะ บ๊ายบายค่ะ